สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งข้าวโพดน้อยเด้อครับ ว่าใหญ่ส่ำใดแล้วครับ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำพรมเนาะครับ ตอนนี้บ่ได้เปิดเขื่อนมาครับ ก็เป็นน้ำนิ่งๆครับ อันนี้ก็เป็นกอไผ่เลี้ยงครับ ตัดออกให้โปร่งใหม่ครับ มันก่อใหญ่โพดครับ อันนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดเนาะครับ ข้าวโพดน้อยครับ ปลูกไว้เลาะตะวังพรมนี่แหละครับ ตอนนี้กำลังออกดอกหัวครับ กำลังรอฝนครับ ช่วงนี้แล้งหลายครับ อยู่กับน้ำแล้วครับ แต่หดบ่ไหวนะครับเนาะ ก็ต้องรอฝนตกมาซอยครับ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินครับ ปลูกไว้เลาะตะฟังพรมนี่แหละครับ